สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แก้วสารพัดนึกเป็นไม้ที่เลี้ยงยาก มีบางคนถึงขนาดพูดคำว่าไม้ปราบเซียน ไม้ที่มีลักษณะนี้ เป็นต้นไม้ที่มีปัญหาที่ก้านของใบตกลงมาแบบนี้ แล้วก็มีใบที่เหลืองๆ แก้วสารพัดนึกพันธุ์โบราณ ก็จะมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกับแก้วสารพัดนึกที่เราท่านๆเห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆ ก็จะ ไม่หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวยายจะให้ดู อีกพันหนึ่งที่หลายๆคนมีนี่จะให้ดูปัญหาที่เกิดขึ้นก่อน ถ้ามีใบตกแบบนี้ ใบเหลืองลักษณะนี้ นี่คือแก้วสารพัดนึกที่เขามีปัญหานะคะ อาการที่ใบ แล้วอาการของก้าน ลงมาแล้วก็เหี่ยว ตอนแรก ใบซีด ใบเหลืองหนักๆเข้าเขาก็จะมีอาการแบบนี้ ซึ่ง ปัญหาแบบนี้เป็นเพราะอะไรนะคะ เรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นยายมีอะไรสวยๆให้ดูค่ะ มาดูของสวยของงามกันก่อน แล้วค่อยมาดูว่าปัญหาอันนี้
แล้วที่จะอวดให้ทุกคนได้ดู
กระถางนี้ ของแก้วสารพัดนึกเกิดจากอะไรคือนี่เลยจ้า
ก็คือ
เงินไหลมาด่างขาว ยายไม่ได้มาโซนนี้ ประมาณ 1-2 อาทิตย์แล้วนะคะท่านผู้ชม โอ้โห เขาเติบโตเร็วมากๆเลย ดูค่ะท่านผู้ชม เลื้อยไปตาม ดินเลยนะคะ เพราะยอดเขายาว บางคนอาจจะถามว่าทำไมยายไม่ทำหลักให้เขา อันนี้เป็นเจตนาเลยนะคะ แล้วสังเกตดินในกระถาง ยายไม่เติมอะไรเลย เป็นดินผสมใบก้ามปูนล้วนๆ แล้วเหตุผลที่ให้เขาเลื้อยมาแบบนี้ เพราะเป็นวิธีการล่อราก แบบธรรมชาตินั่นเองค่ะ กิ่งไหนที่เขาโน้มลงดินแบบนี้ รากเขาก็จะงอกออกมา เพราะเขาจะงอกลงไป หาดินนะคะ อันนี้เป็นวิธีการธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เอาดูต้นถัดไปค่ะ มีเยอะมากๆเลย เพราะยายจะ ทำจำนวนนั่นเองค่ะ ยายอยากได้จำนวนที่เยอะๆ ก็เลยปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติ สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม แก้วสารพัดนึก ถ้าเขาแข็งแรง เขาก็จะก้านตั้งตรง เขาจะก้านแข็งๆ ยอดที่แทงออกมาใหม่ ก็จะมีลักษณะที่โต สีก็เข้ม แล้วลักษณะของใบก็คือจะแข็ง แสดงออกถึงความแข็งแรงของต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ แล้วเส้นกลางใบที่เป็นเส้นใบจะนูน แข็ง แล้วก็มีลักษณะเด่นเห็นได้ชัดเจนของสีที่เป็นเส้น กลางใบหรือว่าเส้นระหว่างใบ แล้วก็หู หรือว่าขอบใบก็จะหยัก ซึ่งบอกลักษณะเด่นของแก้วสารพัดนึก ถ้าแก้วสารพัดนึกไม่ได้มีลักษณะดังที่ว่ามานี้
ตัวผู้
แสดงว่าเป็นแก้วสารพัดนึกที่มีปัญหาที่หลายๆคนเจอ หรือว่า หลายๆคนยังไม่รู้ อาจจะรู้วันนี้ว่าปัญหาที่ตัวเองประสบพบเจอกับแก้วสารพัดนึกนั้นคืออะไรมาดูกันคนคงจะรู้จักปุ๋ยเคมี
มาดูกันจ้า
นี่คือปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยที่ สวนต้นไม้ทุกสวน คงจะต้องมีนะคะ เป็นปุ๋ยสำหรับต้นไม้ แต่เขามีวิธีการใช้ เพื่อความเหมาะสม เป็นปุ๋ยเม็ดควบคุมการปลดปล่อยธาตุอาหารพืช ถ้าใส่ครั้งเดียวได้รับปุ๋ยต่อเนื่องนาน 3 เดือนค่ะ ทุกๆโคนก็จะมีสารอาหารโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส ไนโตรเจน เหมาะสำหรับ ไม้ดอกไม้ประดับ ซึ่งมีวิธีการใช้ที่บอกไว้แบบชัดเจนว่า ใช้ขนาดไหน ใช้ปริมาณเท่าไหร่ แต่หากใช้ผิด ปริมาณนะคะ ผลก็จะเป็นแบบนี้ แก้วสารพัดนึกต้นนี้ ที่มีลักษณะอาการเหี่ยวใบตก ใบเน่า ด้วยความช้ำน้ำแบบสังเกตเห็นอะไรไหมคะอยู่ในกระถาง คือสิ่งที่อยากให้เห็น นี่คือปุ๋ยละลายช้าชนิดเดียวกันกับ ปุ๋ยสูตรเสมอสูตรต้นแก้วสารพัดนึก หรือว่าต้นไม้ถ้าต้นเล็กขนาดนี้ให้ปุ๋ยที่ถูกต้อง ซึ่งปุ๋ยละลายช้าตัวนี้ ก็ควรจะไม่เกิน 1-3 เม็ดหรือว่า 1-5 เม็ด ก็พอแล้ว ไม่ควรใส่ชิดต้นจนเกินไป เพราะจะเป็นอันตรายต่อระบบราก เพราะต้นไม้ของเรายังเล็กอยู่ยังไม่แข็งแรงพอ ไม่ว่าจะเป็นแก้วสารพัดนึก ต้นบอนสีหรือว่าต้นไม้อย่างอื่นที่เป็นไม้สวยงาม ถ้าใส่ปุ๋ยชิด รากชิดโคนต้นเกินไปก็จะทำให้รากเน่า แล้วก็โคนเน่าด้วย วิธีการใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องก็คือใส่บริเวณโดยรอบ นี่คือวิธีการให้ปุ๋ยที่ผิดก็จะได้รับผลแบบนี้คือ ปุ๋ยที่ใส่ลงมาเยอะเกินไป แล้วก็ใส่ชิดโคนต้นเกินไป ก็จะทำให้ เกิด รากเน่า แล้วก็ โคนเน่า แล้วใบก็จะเสียหาย การตก เดี๋ยวยายจะถอนให้ดูระบบรากเขาเป็นยังไง เน่าแล้วค่ะ ว่าเน่าแบบนี้สามารถ ช่วย ชีวิตเขาได้ไหม ฟื้นคืนได้ไหม ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม วิธีการก็คือ ไปตัดเลาะเล็มแผลที่เน่านี้ออก แล้วก็ ตัดส่วนนี้ทิ้ง หลังจากตัดส่วนนี้ทิ้ง ขูดที่เน่าๆเสียๆออก นำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เอาไป แช่ในน้ำปูนใสเพื่อป้องกันและกำจัดเชื้อราที่ยังติดอยู่ในหัวนี้นะ ผึ่งลมไว้ให้แห้ง สักเล็กน้อยก็นำไปปักชำไว้ใหม่ด้วย ดินผสมขุยมะพร้าวเท่านั้นนะคะ ซึ่งขุยมะพร้าวก็ต้องแช่น้ำไว้สัก 2-3 วันเพื่อกำจัดสารที่เป็นอันตรายต่อพืชเพื่อกำจัดสารเทนนินออกนะคะ ซึ่งเป็นสาร ที่มีสีน้ำตาลมีความเข้มข้นแล้วก็เป็นอันตรายต่อรากพืชสำหรับปุ๋ยละลายช้าหรือปุ๋ยออสโมโคสนะถ้าใช้ที่ถูกต้อง ต้นไม้ของเราก็จะสวย ถ้าใช้ แบบว่า คิดแต่จะเป็นห่วงว่าต้นไม้จะไม่สวยก็ใส่เยอะๆลงไปก็จะเป็นอันตรายต่อต้นพืช ถ้าต้นไม้ของเราต้นโตแบบนี้ก็สามารถใส่ได้นะคะ ก็หยิบใส่ประมาณหนึ่ง เวลาเราใส่ก็ควรระวังว่าจะโดนรากโดนโคนหรือไม่นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ควรระวัง ถ้าเป็นต้นเล็กแบบนี้ก็อย่างที่ยายบอกนะคะ <coughs> 1-3 เม็ดก็พอให้เขาละลายช้าๆ แก้วสารพัดนึกขนาดนี้ ควรใส่ปุ๋ยออสโมโคสไหม ถ้าเป็นยายนะคะ เพราะต้นนี้ฟักฟื้นหลายครั้งแล้ว ไม่ควรที่จะใส่เยอะจนเกินไป สำหรับคนอื่นยายไม่รู้ แต่สำหรับยาย 4-5 เม็ดก็พอแล้ว แล้วก็ วางห่างๆระบบรากระบบต้นเขาจะอยู่แถวๆนี้นะคะ ถ้าเรามาวางแถวๆนี้ ก็จะเป็นอันตรายต่อรากแล้วก็ต่อโคน เพราะฉะนั้นวิธีการที่ถูกต้องก็คือใส่รอบๆแบบนี้ ส่วนกระถางนี้ ถามว่ายายเคยใส่ออสโมโคสไหม ไม่เคยเลยค่ะ เป็นดินปลูกใบก้ามปูนะคะ แล้วก็มีแกลบเก่า มีขี้วัวเก่า แค่นั้นเอง ไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลย แต่เขาก็เจริญเติบโตแล้วก็งอกงามดี ก็ลองสังเกตอาการต้นไม้ของท่านดู แต่ละสวนต่างๆ แต่ละ บ้านต่างๆ อาการก้านตก ใบเหลือง ใบเหี่ยวเฉาลงแบบนี้นะคะ ก็ อนุมานไว้ว่า ท่านทำอะไรผิดปกติจากที่เคยทำหรือเปล่า จากที่เคยทำปกติคือยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องทำอะไรรดน้ำเฉยๆ หรือท่านให้ปุ๋ยที่เยอะเกินไป ให้ความรักที่เยอะเกินไป ก็จะมีอาการปุ๋ยเกิน การแก้ไขก็อย่างที่บอก การสังเกตต้นไม้ทำให้รู้สาเหตุ ที่สามารถแก้ไขได้ ต้นไม้ที่ผิดปกติไป ใบเหี่ยวใบเหลืองยอดเน่าก้านตก ให้เราหาสาเหตุให้เจอว่า ตัวเราเองทำอะไรกับต้นไม้ต้นนี้ไว้ที่ผิดปกติจากที่เราเคยทำ เมื่อเรารู้สาเหตุเราก็สามารถแก้ได้ตรงจุดนั่นเองละจ้า
ก็เป็นเคล็ดลับวิธีการเล็กๆน้อยๆ ที่ยายนำมาแชร์ให้ผู้รักการปลูกและปลูกด้วยรัก ได้นำไปดูแลแก้วสารพัดนึก หรือว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆของตัวเองที่บ้าน แก้วสารพัดนึกที่แข็งแรงก็จะมีลักษณะแบบนี้ ใบแข็ง เส้นใบปูดใหญ่สีเข้ม เห็นชัดเจน ใบสวยแล้วก็เป็นมันนะคะ ส่วนก้านก็จะแข็งมากๆเลยค่ะ ส่วนยอด ถ้าแทงยอดออกมาใหม่ ยอดเขาจะมีความแข็งแรง อวบแล้วก็ใหญ่ ส่วนโคนต้น ก็จะไม่มีอาการเน่าให้เห็นเลยนะคะ นี่คือลักษณะของแก้วสารพัดนึก ที่แข็งแรงมากๆเลยล่ะค่ะ
หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมผู้รักการปลูกและผู้ปลูกด้วยรักนะคะ หากท่านชื่นชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยาย สำหรับวันนี้ยายขอบคุณและสวัสดีค่ะ